สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีรถแทรกเตอร์เนาะมือสองมาแนะนำพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้เป็น L สองหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ จากค่ายคูโบต้านะ ยี่สิบหก แรงม้าค่ะ ตัวนี้เพลาเดียวนะคะ สี่สูบ ยี่สิบหก แรงม้านะคะ สภาพเดิมๆเลย พี่ๆท่านใดที่กำลังอมองหารถนะคะ เอาไปตัดหญ้าในไร่ในสวนนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะ พร้อมใช้งานนะคะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายเลย ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย ยี่สิบหก แรงม้านะคะ จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือล้างเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมหางตัดหญ้านะ มาพร้อมหางตัดหญ้าเอ่อ ดับเบิลยู ที นะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมเลย ตัวนี้เป็นของใหม่นะคะ เราใส่ให้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลย ยี่ห้อ ดับเบิลยู ที ขนาด หนึ่ง เมตรค่ะ ตัวนี้มาพร้อมหางตัดหญ้าขนาด หนึ่ง เมตรของใหม่เนาะ เดี๋ยวเราแจ้งราคากันหน่อยดีกว่าเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าของใหม่อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะพี่ๆ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเนาะ สำหรับราคานี้รวมส่งแล้วนะคะ พร้อมส่งแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ ห้าเจ็ดสาม สี่เจ็ดสองเจ็ด ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง ทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์ มากันได้ตลอดเลย ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะพี่ๆ เปิด สามร้อยหกสิบห้า วันไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางมาชมสินค้าหน้าร้านกันได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นเนาะ พี่ๆท่านใดที่จะมาชมรถคันไหนวันละเวลาไหนโทรมาแจ้งกันก่อนนะคะ ที่เบอร์ที่หนูแจ้งเนาะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะ แล้วยางยังดูดีอยู่เลยนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ด้านหลังเดี๋ยวมีแขนให้นะคะ ในส่วนของแขนด้านหลังนะคะ แขนกลางด้านหลังเนาะ พอดีว่าตรงนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ พอดียังไม่ได้ติดเดี๋ยวถ้าพี่ๆท่านใดรับไปก็เดี๋ยวติดให้นะคะ ให้ไปแบบสมบูรณ์แน่นอนนะคะ สมบูรณ์แน่นอนเนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่เอ่อไม่ได้อยากเอาหางตัดหญ้านะคะ อยากจะได้เป็นตัวเปล่าๆไปตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทตัวเปล่านะคะ ตัวเปล่าอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าใส่หางตัดหญ้าเข้าไปของใหม่บวกเพิ่ม สองหมื่น บาท เป็น เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็อย่างที่หนูแจ้งเลยทักทายกันมาพูดคุยได้เนาะ สามารถที่จะจองออนไลน์กันได้นะคะ ตัวนี้เนาะจองออนไลน์กันได้โอนมาจำมาจองค่ะ หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้าค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่จะมาชมของจริงหน้าร้านก็มากันได้ตลอดเลย ทักมาพูดคุยกันได้นะคะ ร้านเราส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์แน่นอนนะคะ มีประสบการณ์ขายมากกว่า สิบ ปีนะ เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า สิบ ปีนะคะ จดทะเบียนเป็นหจก.เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะ search เข้าไปใน Google ได้เลยนะคะ หจก.จุดวรทิพย์แทรกเตอร์เนาะ เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องนี้ เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกัน แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ